พี่แคท
ไม่ครับ
อาเยอะ เบอร์1กับเบอร์3
เบอร์1กับเบอร์3ถ้าแคทมาตอนเช้าจะโอนให้น้องจินดาได้ครับผม
อ๋อได้ค่ะ อันนี้พี่แคทเอาสีกะปินะคะ
ได้พี่แคทศิลปี2ผืนเลย ขอบคุณพี่แคทมากๆนะคะผมขอบคุณครับ
พี่แคทอุด
ขอบคุณป้าวาสนากับ
ปวสนากับป้าบัวขอบคุณแทนด้วยนะคะ
ป้าบัวด้วยนะคะผม ครับผม เดี๋ยว ให้ไปนี่ก็เดี๋ยวให้เขาใส่ไปด้วยนะนี่เดี๋ยวเราเอามาเลย
อันนี้เบอร์ 3
ที่ชุดเดียวคนเต็มเลยอ่ะ
อ๋อไม่อยาก
สวยมากทุกคน
โอ้โห
โอ้โห
เหลือแค่ผ้าถุงผืนเดียวนะคะพี่เอสปี
พี่แคท พี่แคท พี่แคทเหมาไป หลายตัวมากนะ เหลือตัวสีเหลือง
ตอนนี้เหลือผืนสุดท้ายแล้วนะคะผมแล้วก็มีเสื้อ
ถ้าเป็นผ้าถุง ก็จะเหลือผืนสุดท้ายนะคะ
มีชูชิช่องไหนกว่า เก่ง
เสื้อตัวนี้ก็สวยนะคะ
ตอนนี้เหลือแค่3ชิ้นสุดท้ายนะคะผม
วันนี้พี่มาเหมา
โอ้โห
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่แคท
ขอบคุณมากครับ
พี่แคทใจปั้มมากเลยนะทุกคน ใจปั้ม
ตอนนี้เหลือ3ชิ้นสุดท้ายนะคะผม
สวัสดีจ้าน้องทั้ง3คนเลยคิดถึงนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ คิดถึงเหมือนกันค่ะ
ไม่เชื่อ
<laughs> ก็เขาบอกคิดถึง คิดถึงนะจ๊ะ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเราก็คิดถึงไปก่อนนะทุกคน
มันจะมีแม่ค้าสวยๆมาด้วยนะ
<laughs> ก็
<laughs> ก็แม่ค้ากับพ่อค้านะ
แม่ค้าแม่ค้า
พ่อค้าหน้าตาดี
สีเหลืองสวยนะสีเหลืองขับผิวมาก
เดี๋ยวไลฟ์สดสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยไปรับน้อง
อ๋อมันรีบภาษาเกิด
ตอนนี้เหลือแค่3ชิ้นสุดท้ายนะคะพี่ๆ
ก็ออยมีบ่
ก็อุดหนุนเราได้นะอุดหนุนเราได้นะเหลือแค่3ชิ้นสุดท้ายนะคะผม นี่นะมีชุดเดรสสีดำสวยนะลายประมาณนี้เลยนะ
ตัวนี้สวยนะ
ราคานี้ไม่แรงนะพี่600 บาทนะคะผม
ถ้าเราซื้อข้างนอกก็อาจจะประมาณ700-800นะทุกคนตัวนี้
ใช่ใช่ถ้างานนอกนะแล้วก็มี
ตัวนี้ก็จะไม่ร้อนแล้วก็จะ
ไม่หนาไม่บางครับ
ไม่หนาไม่บาง แล้วก็ใส่ไม่ร้อนไม่มีผลต่อการใส่
นี่แล้วก็
<laughs> ถ้าเราไม่สวมใส่
นี่น้องข้าวโพดที่น้องข้าวโพดถือสวยนะงานจริงสวย
สวยนะงานจริงสวยมากทุกคน ลายเยอะมาก เป็นงานมือล้วนๆนะทุกคน
การทอมือนะ
งานทอมือล้วนๆนะ
ผ้าเนี่ย
ทอได้คล่องที่อะ
<laughs> น้องสาวไปเรื่อยนะ ตัวนี้ผมจะส่งฟรีให้นะราคาต
เดี๋ยวไปเล้ยนะ
องบอกว่าแอบแรงนิดนึงแต่ก็ไม่ถือว่า
ได้ไปไม่ผิดหวังค่ะ
ใช่มันได้สมน้ำสมเนื้ออย่างที่เขาว่านะ
ใช่ ไม่เข้าเนื้อนะทุกคน
ก็คุยเล่นกับ PFC ได้นะ PFC จะได้ไม่ซีเรียสนะ
สมน้ำสมเนื้อไม่ก็ เรียกไง อ๋อน่าอยู่บนเรือเลย
มานี้นะ
สีนี้สวยมากทุกคน
นี่มี ในแบบมาด้วยนะก็คือน้องข้าวโพดนะนานๆจะได้ออกกล้องนะครับ
น้องข้าวโพด อันนี้ก็เราจะพูดนะผู้ชายผู้หญิงใส่ได้นะตัวนี้ เอาข้อสุดสีละ
ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้นะ
ใช่คนที่เป็นอาจารย์สอนเป็นครูสอนใส่ไปสอนนักเรียนก็ได้ ไม่รู้ในนี้เนี่ย
พี่สุนิสาโหพี่สุนิสาหายไปนานเลยสวัสดีครับพี่สุนิสาจากเยอรมันจ้า
สวัสดีครับ
พี่สุนิสาผมจำได้นะ
จากเยอรมันเหรอ
เยอรมัน
เย
เย
ถ้าเคยเป็นในครู
พี่สุนิสานี่ไงจำได้
เยอรมัน
ใช่เปล่า
ใช่ใช่
มัวเปล่า พี่สุนิสาเองจ้าจาก เยอรมันอ๋อ เรานี่ FC ไกลเหมือนกันนะทุกคน
อืมเรียนในคือ
เหลือแค่3 ชิ้นสุดท้ายนะคะพี่ๆ
เอ้ยน้องข้าวโพด นะคะ
เหลือแค่3ชิ้นสุดท้ายนะคะพี่ๆอุดหนุนกันได้นะคะเป็นล็อตสุดท้ายที่ผมจะรับมาแล้วนะ
ขึ้นได้ป่ะคะพี่พิง
เอาข้าวโพดเรียกชีวิตเลย เหลือแค่3ชิ้นสุดท้ายนะคะพี่ FC สนใจไหมครับ
นูเวอร์ป่ะ
นี่นะครับ
ไข่ปอปอยถ้ามันจะมีครู
ลายจะประมาณนี้เลยนะ
ใช่
ตัวนี้สวยนะทุกคนสวยมากๆเอาไปตัดเป็นกระโปรงก็สวยตัดเป็นกระโปรงใส่กับเสื้อสีขาวเป็นแม่ของนาคก็ได้นะทุกคนสวยมาก
ใช่ใช่น้องสาวพูดถูก
ชอบมากนี่หนูเป็นคนผิวแทนนะดูดิขาวจั๊วเลย มันขับผิวจริงนะทุกคนสีนี้ ช่องเครื่องมาอยู่
เฮ้ยแต่สวยแต่สวยนะพอพี่ FC เขาซื้อไปแล้วก็เห็นตัดเป็นชุดกระโปรงสวยมาก
สีเดียว สี เดียวใช่ ใช่แต่เป็นชุดกระโปรงสวยมาก สีเดียวกับชื่อน้องข้าวโพดเลยนะ
น้องข้าวโพดก็สีเหลืองนะข้าวโพดสีเหลือง
<laughs> น้องข้าวโพดสีเหลือง
เมแม่
<laughs> ไม่
น้องข้าวโพดบอกว่าเป็นฟันน้องข้าวโพดหรือเปล่า
สีเหลืองนะ
ใช่เลย
<laughs>